สี่ ออกจาก กรุงเทพมาเพื่อจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน มาถึงนี่โอ้โหหนาวสั่น
อ้าวของเล่น
นะเอาเนี่ย อันนี้ลูกชายมาด้วย
ของเล่น
น้ำทักทายกันนะทักทายกันหน่อยเอาใครปิดหน้าปิดตาข้างหลังอ่ะ
ป๊าป๊าของเล่น
อ๋อเดี๋ยวอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันเอา
ตกไปเลย
เดี๋ยวแล้วใครหมวกแดงอ่ะ น้องป่าว่าไงครับ
นี่ น้องหนาว
น้องหนาว
ป๊าก็หนาวเนี่ย
หน้านี้หน้าหนาว ข้างหลังไม่ดูกล้องเลยเหรอ
ก็หลังร้อน
นี่ลุกมา
น้องหนาวมาก
น้องหนาวมากเหรอ
หนาวครับ
คนนี้เป็นเด็ก
ไอ้แบบก็หนาว
ดาราเกาหลีใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ไม่ ได้ครับ
อันนี้เด็ก
คนขับรถไปกินข้าวเนี่ย
กรุงเทพเกาหลี สตรอเบอรี่นะครับ
อันนี้สตรอเบอรี่เหรอเด็กสตรอเบอรี่ เด็กกรุงเทพใช่ไหมฮะ
เด็ก ตอแหลนะครับ
เด็กตอแหล
นะ
<laughs> เด็กตอแหล
เล็กคุกกี
อันนี้เด็กตอแห้ลนะครับอันนี้ก็เหมือนเด็กผมเลยครับผมว่าตอแหลอันนี้ก็ตอแหลครับ
เนี่ย
ตอแหลเหรอสตรอเบอรี่
ตอแหล ตอแหลสองคนเลยครับ อันนี้ก็
แล้วก็ตาละจังคนเลย
ตอแหลหรือไม่อันนี้ก็ประเทศไทยเยอรมันตอแหล
เยอรมันตอแหลด้วยเหรอมันจะเกี่ยวอะไรด้วยเอาแค่ประเทศไทยก็พอละอย่าไปหาเรื่องเอาวันนี้ อะไรเราเกาหลีใช่ไหมหนุ่มเกาหลี
ถ้าใครใส่พวงนี้จะมีพลัง
อากาศหนาวฮะอากาศเย็นเยือกเลยและบ้านเราอยู่ในหุบเขาด้วยนะ
นี่ไงแบบมีพลังแบบนี้
เอาข้างหลังพี่น้องสามปอทำอะไรข้างหลังเนี่ย
ผมกำลังต่อสู้กันอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็กินประกบลงไปแล้วนะครับ
เหมือนจะไปปล้นธนาคารอย่างนั้นแหละใส่โม่งอ่ะฮะ อย่าทับน้องอย่างนั้นสินะ สวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ชนแดน
เขาอยากใส่หมวก
เพชรบูรณ์นะครับ บรรยากาศเนี่ยโอ้โหมันเย็นฮะ
อะไร
และบ้านที่เราอยู่นี่อยู่ในหุบเขาด้วยนะ ท่านนะครับ อาบน้ำต้องอาบแต่ประมาณสักบ่ายสอง
น้องก็
ไม่งั้น นะไม่งั้นหนาวไหม
บาด เลือด แกง
แล้ว
ว่า
ก็
หนุ่มเกาหลีว่าไงหนุ่มเกาหลี นะ
ต้องก็ดีกัน
เราเป็นหนุ่มเกาหลีใช่ไหม โอป้า
ป้า
โอป้าปราบโอป้า
ป้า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 เนี่ย
ลูกชายคนนี้หล่อมากโตขึ้นเนี่ยจะหล่อเหมือนพ่อเลยนะ
ผมเป็นไร
มันว่าเลยเหรอ
หล่อเหมือนพ่อเลยไหนดูสิหล่อเหมือนพ่อไหม พ่อถ้าไม่หัวล้านนะโอ้ยสาวตึม
แล้วก็บนล้าเนี่ย
ว่า
ดูทรงผมของผมวัยรุ่นไหมวัยรุ่น
แล้วก็ลูกกับผมของเหนือ
เนี่ยฮะพี่น้องสามปอใช่ไหมฮะ
วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น
ได้ครับนี่น้องมีหมูด้วย
ทุกคนนะครับ
ว่า ไง หูดูตาสินะเป็นผัวยายใช่ไหมตา <laughs> หนุ่มเกาหลีใช่ไหมหนุ่มเกาหลีเล่นอะไรหนุ่มเกาหลี โอป้า
โอป้าฟีก้า
โอป้าปราบ
อันนี้
เป็นไงที่เพชรบูรณ์หนาวไหม
อันนี้วัยรุ่นโอป้า
อากาศเริ่มเย็นไหม
อันนี้วัยรุ่นโอป้า
โอป้า
โอป้า
เ
ไม่เอานั่งตรงนี้ดีกว่า
ดี๋ยว
เดี๋ยวจะไหนกันนั่ง
พี่ขอเลย
เดี๋ยวไม่หกไป
กาแฟ
ของหนู ให้ตากินด้วย
ให้ทานก่อน
นี่ครับจับว่า
เยี่ยมเยี่ยมเลย
แม่จะมาจากร้าน
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับ
พอนั่น
วันนี้ให้แม่บ้านขับรถแล้ว
อันนี้นะทิ้งแล้ว
น้ำเปล่าของเก่าแล้วครับเมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืน
ทิ้งตั้ง4-5 วันแล้ว
อ๋อแล้วน้ำปลาว่าไงฮะโอเคไหม
โอเค
เราจะเดินทางแล้วนะครับน้องปลาว่าไง
จะลำบาก
เดินทางไปไหนอ่ะ
ไม่มีรถนี่แหละตอนนี้พ่อไม่อยู่อ่ะ จะแม่จะพา
อันนี้เราหนูจะลองไปเดิน
ปา เดี๋ยวแม่พาแว้น
โอเคนะ
โอเคไหม
โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีด้วยผมครอบครัวตัวหล่อดร.ชาโลนะครับ
ทำไมเราต้องขับ
เราอยู่ที่ชนแดนเพชรบูรณ์นะครับบรรยากาศนี่ หนาวนะหนาวมากเดี๋ยวบ่ายสามก็ต้องอาบน้ำกันแล้วนะครับ
กรุงเทพแล้ว
เช้าที่15 องศาเช้า
เมื่อเช้านี้15 องศาเซลเซียสนะฮะ โอ้เมื่อคืนรู้สึกว่ามีการแย่งผ้าห่มกันเกิดขึ้น <laughs> ใครแย่งใคร
กวางน้องครับ
ออกมาเลย น้องแย่งเหรอ
น้องแรง
น้องแย่งผ้าห่ม
คืนนี้หนาวมันจะหนาวไปเรื่อย
น้องหนาวมาก
หนาวมากเลย
หก
เอาอะไรหก
โอ้ยปัดเอ้ย
หนูบอกว่าหกก็หก
หกแล้วแต่ไม่เทเอาหกเอา ทำความเอาชิวๆนะ เอาไป
ลองดู มันหนัก
มันหนักก็ไม่ให้เกินพี่อื่นถือให้ล่ะ
เดี๋ยวเรื่องเก่ายังไม่หายนะ
เรื่องใหม่มาอีกแล้ว
เรื่องเก่ายังไม่หายนะ
เล่นขนมท่านเละคารถนะไม่หายนะครับ
เสื้อพ่อ
เสียค่าล้างไป400 บาทนะฮะล้างรถ เดี๋ยวโดนเครื่องแบบพ่อนะ
เครื่องแบบขาด
เครื่องแบบขาดนะ ไม่มีอะไรนะวันนี้ไม่มีอะไรทักทายกันทักทายกัน
พวกนี้มารู้ล่ะ มันที่รถเลย
เดี๋ยวเราค่อยมาเว้นในตลาดดีกว่า
มาดูสิครับว่า
เห็นไหม
หนาวและหัวล้านด้วยนะโอ้โห
ที่นั่งเราคิดปะ
แม่มาเพิ่งล้างใหม่แม่
ล้างมาเมื่อวานนะ ยังเรื่องเก่ายังไม่หาย ใช่ไหมฮะ
ไปครับ ไปตรงที่
โตขึ้นเนี่ย จะเป็นดาราเกาหลีไหม
กูจิ
กูจิขี้นะอยากจะเป็นดาราเกาหลีไหม
กะลาโกตี
พ่อจะปั้นหนูให้เป็นดาราเกาหลีอ่ะเดี๋ยวจะทำทรงผมทรงหน้า
กะลาโกตีเนี่ย
เออแต่ประการแรก
โอ้ไม่สุด
นะเราต้องไปทำฟันกันก่อน
แล้ว
ต้องไปตลาด
ฟันหนูหล่ออ่ะ
รู้ป่ะตอนที่พ่อ
ติดฟัน
เออ
เล่นกับแม่ใช่ไหมหนูได้เสียงบอกว่า
เออ เล่นอะไรเดี๋ยวเล่นอะไรเดี๋ยวอะไรพอเล่นกับแม่ที่ไหนเล่นเมื่อไหร่เมื่อคืนเหรอยังไง
บอกว่าที่บ้านตาทีนั่นแหละบอกว่าว่าซ่า
วาซอม เล่นอะไรกันครับลูกชายคุณพ่อคุณแม่เล่นอะไรกันครับ
โอ้
เล่นครั้งแรก
เล่นท่าตลก
เล่นท่าตลก
น้องเล่นตาสนุก
พวกแอบดูพ่อแม่เนี่ยระวังตาจะบอดนะ
ผมดูได้ทุกครั้งอ่ะ
เอ้า
เวลาตอนแม่อาบน้ำหนูยังดูได้เลย
ไม่อาบน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณพ่อกับคุณแม่เล่นผีผ้าห่มเนี่ยห้ามแอบดูนะ
โอเคด้วย
โอเค เนี่ยแล้วหนูเนี่ยเคยแอบดูบ้างไหม
แอบดูครับ
แล้วเห็นอะไรอ่ะ
แอบดูพ่ออยู่เนี่ย
พ่อบอกว่าโอ้
แอบดูผ้าห่ม
my god
ผ้าห่มมันโยกเหรอ
พ่ออย่ามันโยก
น้องก็ไม่แอบเลย
ก็เลยเตะไปหนึ่ง
พ่อจะไม่หนาไม่โตเลย
เออไม่โตเลยเหรอ
น้องก็ตกเลยน้องก็ตกใจ
ก็เตะไปหนึ่งทีเตะ
อืม
พ่อพอไปดูน้องตกใจมากอ่ะ
เอาเหรอ น้องตกใจเลย นะครับไม่มีอะไรครับคุยกับครอบครัวช่องนี้เป็นช่องครอบครัวแต่อยากฟังกฎหมายไปดูช่องนิติกรนะฮะ ไปฟังกฎหมายเลยครับเยอะแยะไปหมดเลยครับคลิปกฎหมายเยอะ แต่ช่องนี้
กดไลค์กดดิ่งแกง
กดไลค์กดแชร์ด้วยใช่ไหม
กด subscribe
ใช่ครับ
กดต้นตะไคร้ให้ด้วย
กด subscribe
อ๋อ subscribe ครับ subscribe
กดไลค์กด
subscribe
เนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะรถวิ่งมาดูบรรยากาศด้วย
ยกมาได้ด้วยนะจ๊ะ
แล้วพ่อไม่อยู่เนี่ยหนูจะทำตัวดีไหมเนี่ย
เอาพ่อ
ช่วยเลี้ยงน้องไหมปราบ
เลี้ยงดิ
ทำตัวไม่ดีไม่เป็นไรตามีไม้ประโยชน์
เลี้ยง
เออ
น้องก็เลี้ยงมากครับ
เลี้ยงน้องปลื้มได้ไหม
เลี้ยงน้องปุ้มครับ
เออ
เพื่อนนะลูกเพื่อน
น้องปุ้มตกน้ำอ่ะ
ป้าไม่อยู่
ต้องไปจับตัวกันเนี่ยจับตัวก็ไปจุ่มน้ำอีก
ป้าต้องไปทำเลย
ใช่มันจะเปื้อนรถอ่ะพ่อ
แล้วเจอกันช่วงปีใหม่นะ
แล้วก็ปังแหละ
ปีใหม่ที่พ่อมา
จุ่มแหละ
ปีใหม่ที่เราจะฆ่าหมูหันกันไหมเอาหมูหันไหม
หมูหันเหมือนเดิมเลยเหรอ
เออหมูหันไงลูกไง
รถแข่ง
หมูหันตัวหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็หันกันด้วย
อ๋อหนูนะเราไปร้านหนูหันเลย
มาแล้ว
เออเราสั่งหมูมาแล้วก็มาหมักกันเป็นหมูหันเลย
แบบนี้อ่ะ
ทำไม
ไม่ปล่อยเราเอา
ซื้อหมูสักตัวหนึ่งหมูกลางๆนะมาทำเป็นหมูหันกันนะครับ แล้วก็ปีใหม่ เพราะแต่ช่วงนี้มันมีเชื้อ โออะไรนะ ตัวใหม่
ชื่อว่าสมิตตี้
โควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว
ชื่อว่าเอสตา
โอ้ เป็นแล้วตาย
ชิโนแวค
เอาไม่อยู่แล้วครับ
ว่า โควิด
ต่อ
ซอมบี้
แต่ว่าไม่ยากเกินความพยายามของมนุษย์นะฮะ
ไปกินนะทีเนี้ย
เดี๋ยวเราก็คิดหาวัคซีนหายาจนได้นะฮะ
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวโอเคถึงบ้านก่อนนะครับ
บายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะให้ดูบรรยากาศไว้
ย
แต่หลังอ่ะจะจกหน้าจะจก
บรรยากาศ
ก้นดินนะก้นดิน บินก็เหนียวเนี่ย
หนู
เดี๋ยวตกปัง เนี่ยวีบนบาละ
นี่ไง
น้องก้นขึ้นรถไปเนี่ย
นี่บรรยากาศนี่นะ
พอน้องก็ขึ้นรถไปเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนขึ้นเขาเรานะ
รถไปมา พ่อครับน้องขึ้นรถไปมาเนี่ย
พ่อเรา
ขึ้นรถไปสีขาวอ่ะติดกระตักแบบแล้วก็ติกตักติกตักกด
ครับ
พี่เอิญ แม่หนู
น้องขึ้นรถไปอ่ะติกตักก็ตอดเนี่ย
อือฮึ
ก็ลง ต่อป้ามาก่อนพ่อแต่งหน้าเสร็จแล้วพ่อก็ไปดูรถไปกันนะ
พี่เบส
ครับ
แม่หวย
เราไปสีขาวแล้วก็เราไปสีแดงเราไป
แม่หวย
เดี๋ยวรอให้ถึงทางขึ้นภูเขาทางบ้านเราก่อนเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดู
สีส้มนะ ตาบาน
ตอนนี้ น้องปราด ช่วงที่อยู่นี้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยไม่มี
อ๋อดูแล
ทำอะไรฮะ
เล่นน้ำตก
และน้ำตกมันก็หมดแล้วมันแห้งแล้ว
ที่ตอนไหน
หนูทำคลิปส่งพ่อด้วยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
พ่อจะตัดต่อลงให้ไง
แล้วก็มีดอกไม้ด้วยอ่ะ
ได้ไหม วัดน้องตูดวัดน้องตาด นะ
พ่อก็โทรหาเองดิ
ไม่ใช่วิรถตำรวจ เขามาจับใครเนี่ย
เขาจับตัวเนี่ย
จับโจรเหรอตำรวจจับโจรเหรอ
เออ
กินอะไรเนี่ย
ตำรวจก็มาจับโจรกุ้นรถแหละ
มาดันค่ะ
ก็กันคุก
มาดัน
เอามาดันหน่อยค่ะ
ดอน ขอมาดันหน่อย
เอา20ค่ะ น้ำลายแตกเจือกยก
ตำรวจมาข้างหน้าทำไงอ่ะ เนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราต้อง
ขอพี่เยอะๆหน่อยนะ
วันนี้ก็เลือกตั้งกันด้วยนะฮะพาแม่มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นะครับ
แล้วก็วีวอวีวอเนี่ย
แล้วก็วีวอวีวอ
แล้วตำรวจเสียงวีวอเนี่ย เสียงวีวอวีวอวีวอ
เออใช่หนูไม่ค่อยเคยเห็นไง
ก็ไปจับโจรเนี่ย
ตำรวจขึ้นมาจับโจรเหรอ
เอา จับโจรเอาขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถตำรวจอ่ะ
อืม ว่า
อดีเป็นโจรเนี่ย
อืม
น้องเป็นตำรวจ
น้องเป็นตำรวจเหรอ
พี่ก็เป็นนะ
อืม
ไอ้แบบก็เป็นตำรวจ
พี่ปาด
พี่ปัดเหรอเป็นตำรวจด้วย
เออ เออหนูเป็นตำรวจด้วย
บอกก็เป็นโจรเนี่ย
พ่อเป็นโจรนะโอเค
ปัดอะเป็น
สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับยัง
ตำรวจไอ้ปัดไปเอาไปจับโจรขึ้นรถตำรวจเนี่ย ตำรวจก็ไปเอาพวกเขาเอาไป
ใช่ไหม
พอเอาไป เข้าคุกเนี่ย
อ้วน
อืม
นี่มันในนี้
ใช่ไหม
รถตำรวจไม่ได้นะ
จริงก่อนน้ำลายแตก
นี่ไม่ได้อ่ะกินไป
กินส้มตำอีกอ่ะ
กินไป
เพิ่งมา
คือ
ทำไมถึงว่าคืน
กินไม่ได้มันเสียแล้ว
มา
ไป
เดี๋ยวจะดูบรรย